อาหารกระป๋อง หลักการเลือกซื้ออาหารกระป๋อง เพื่อความปลอดภัยในการบริโภค อาหารกระป๋องคือ อาหารที่ได้รับการแปรรูปและผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน หลังจากนั้นจึงนำไปบรรจุในกระป๋องแล้วปิดให้สนิท สามารถเก็บรักษาได้นานประมาณ 6 เดือนถึง 3 ปี ที่อุณหภูมิห้องโดยไม่เสีย อาหารกระป๋องสามารถแบ่งได้ตามความเป็นกรดเป็นด่าง ซึ่งอาหารที่มีสภาพเป็นกรด คืออาหารที่มีค่า pH น้อยกว่า 4.6 เช่น อาหารหมักดอง ผลไม้ เป็นต้น ส่วนอาหารที่มีสภาพเป็นกรดต่ำ คืออาหารที่มีค่า pH มากกว่า 4.6 เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ และผลิตภัณฑ์ผักบางชนิด ผลิตภัณฑ์นมบางชนิด และอาหารทะเล เป็นต้น วิธีการดูอาหารกระป๋องที่ดีมีดังนี้ อาหารกระป๋องที่ดีควรระบุข้อมูลต่างๆ อย่างถูกต้อง บอกถึงประเภทอาหาร บอกถึงเลขทะเบียนอาหาร ชื่อที่ตั้งของแหล่งผลิต วันเดือนปีที่ผลิต ปริมาตรสุทธิ ชื่อของวัตถุเจือปน และส่วนผสม กระป๋องสำหรับบรรจุอาหารที่ดี ต้องเงางาม ไม่ขุ่นมัว ไม่มีร่องรอยถลอก ไม่บวม เมื่อรู้หลักในการเลือกซื้ออาหารกระป๋องแล้ว ต้องนำไปปฏิบัติในการเลือกซื้ออาหารกระป๋องครั้งต่อไปด้วยนะครับ